รัสเซียหนุนเลบานอน แท็กทีมอิหร่านรับศึกใหญ่ สถานการณ์ล่าสุดในตะวันออกกลาง หลายฝ่ายต่างจับตาว่ารัสเซียมีจุดยืนและท่าทียังไง กับการลอบสังหารผู้นำฮิสบุลลอฮ์ในเลบานอน เซเกลาฟรอฟรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียนะคะ ออกมาคุยนอกรอบกับนายกเลบานอนเลยเมื่อเกิดเหตุในงาน UNG หรือสมัชชาใหญ่สหประชาชาติที่นิวยอร์กนั่นแหละ ยืนยันว่าเคียงข้างเบรุตเลบานอน สับสหรัฐอิสราเอลยับเลยว่าต้องการดึงอิหร่านเข้าเปิดหน้าลุยศึกใหญ่ตะวันออกกลาง มาดูกันนะคะปี๊ดขนาดไหน วันที่ 30 กันยายน 2567 สำนักข่าว Time of India TASS และ IRNA รายงานว่านายกรัฐมนตรีรัสเซียมิคาเอล มิชุติน จะไปพบกับประธานาธิบดีอิหร่านในกรุงเตหะรานวันนี้นะคะ ไปทั้งทีมไม่ได้ไปคนเดียว เพื่อหารือกับประธานาธิบดีอิหร่านมาซุดเปเซสกิออน และรองประธานาธิบดีคนแรกโมฮัมหมัดเรซาอาริฟ ทั้งสองท่านนี้เพิ่งประณามอิสราเอลไปที่โจมตีเลบานอน โจมตีสังหาร นัสรุลลอฮ์แล้วยังไม่พอยังโจมตีต่อเนื่องต่อพลเรือนเลบานอนไม่จบสิ้น มิชุตินบอกว่ารัฐบาลรัสเซียมีแผนที่จะหารือกับผู้นำเตหะรานถึงความร่วมมือระหว่างรัสเซียและอิหร่านทางด้านการค้าเศรษฐกิจวัฒนธรรม มนุษยธรรม และสนใจพิเศษเกี่ยวกับโครงการร่วมในด้านการขนส่งและพลังงาน แน่นอนย่อมหารือเกี่ยวกับสถานการณ์ล่าสุดและความตึงเครียดในภูมิภาคด้วย รัสเซียและอิหร่านร่วมมือกันอย่างแข็งขันนะคะในอุตสาหกรรมนิวเคลียร์แล้ว โรงไฟฟ้านิวเคลียร์บูเชเป็นหนึ่งหน่วยที่ได้รับการสร้างขึ้นจากความช่วยเหลือของฝั่งรัสเซียส่งผู้เชี่ยวชาญมาสนับสนุนเทคโนโลยีมากมาย และยังมีงานก่อสร้างอีก2หน่วยอยู่ระหว่างดำเนินการค่ะ ตัดกันไม่ขาด ซี้กันมากขึ้นเรื่อยๆ นอกจากนี้มอสโกและเตหะรานยังกำลังดำเนินการเปิดตัวเส้นทางขนส่งระหว่างประเทศทั้งเหนือใต้แบบเต็มรูปแบบ Transport and Logistics นี้สำคัญมากนะคะ ทั้งในยามปกติและยามสงคราม คือเส้นทางลำเลียงขนส่งค้าขาย สองประเทศนี้ลงนามกันเรียบร้อยกำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้าง อันนี้เชื่อมโยงชายฝั่งทะเลบอลติกและมหาสมุทรอินเดียทางบกด้วยเส้นทางรถไฟสายตรงค่ะ มอสโกแสดงจุดยืนประณามอิสราเอลและสหรัฐอย่างเปิดเผยนะคะ ต่อการโจมตีสังหารเลขาธิการกลุ่มฮิสบุลลอฮ์และโจมตีพลเรือนแบบไม่เลือกหน้า เซเกลาฟรอฟรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศรัสเซีย ยังเปิดโปงสหรัฐและอิสราเอลอีก ว่ามีความพยายามจะลากอิหร่านเข้าสู่สงครามใหญ่ในตะวันออกกลาง พูดกลางที่ประชุมใหญ่สมัชชาใหญ่สหประชาชาตินะคะ ไม่ใช่เล่นๆหรือออกนอกรอบ เขากล่าวอีกว่าสิ่งที่ถือเป็นอุปสรรคใหญ่ที่สุด คือกิจกรรมของสหรัฐที่ต้องการทำทุกอย่างที่ตะวันออกกลางตามที่ตัวเองต้องการ โดยไม่สนใจผลกระทบหรือผลประโยชน์ของประเทศอื่น ชาวอเมริกันปรากฏตัวอย่างผิดกฎหมายในดินแดนซีเรียทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำยูเฟรติส เขาบอกอีกนะคะว่าสหรัฐสถาปนาชุมชนกึ่งรัฐที่นั่น และกำลังสกัดน้ำมันซีเรีย เก็บเกี่ยวพืชพันธุ์ธัญพืชของซีเรียเอาไปขาย และจัดหาเงินทุนให้ตัวแทนของพวกเขาเคลื่อนไหวทางทหารด้วยเงิน ที่บิดเบี้ยวมาจากการเอาของของซีเรียไปขายแบบที่เจ้าของบ้านไม่เต็มใจนั่นแหละค่ะ นี่ว่าแรงนะคะ กลาง UNG นะ ผลงานสำคัญของรัสเซีย เรื่องความขัดแย้งระหว่างซีเรียตุรกีตอนนี้ สามารถเป็นกาวใจให้สองประเทศหันมาคุยกันได้นะคะ เมื่อก่อนไม่ได้เลย ชิงกันอยู่เรื่อย จริงๆแล้วเมื่อสำเร็จมันคือการขัดผลประโยชน์ของสหรัฐโดยตรง เพราะว่าความขัดแย้งระหว่างตุรกี ซึ่งเป็นสมาชิกนาโต้กับซีเรีย ซึ่งรัสเซียหนุนหลังทำให้สหรัฐสะดวกสบายในการขุดน้ำมันเถื่อน เอาไปขายตามใจชอบนับทศวรรษ ขัดขวางไม่ให้ทั้งสองประเทศเนี่ยดีกันมาตลอดเป็นทศวรรษตัวเองจะได้สะดวก นับต่อจากนี้เมื่อตุรกีกับซีเรียดีกันคุยกันได้ ก็จะหันมาจัดการกับกลุ่มตัวแทนของสหรัฐ ซึ่งสารพัดชื่อนะคะ มีเอาไว้คุ้มครองบ่อน้ำมันเถื่อนของสหรัฐที่นี่ การเคลื่อนไหวของรัสเซียที่ฐานทัพรัสเซียก็เห็นชัดค่ะ ว่าสอยขีปนาวุธอิสราเอลหัวทิ่มไป 13 ลูก รัวๆ บ่งบอกบทบาทของรัสเซียในภูมิภาคนี้ มันจะไม่เงียบงันอีกต่อไป เมื่อสหรัฐส่งอาวุธร้ายแรงให้ยูเครน ปูตินก็เคยให้คำมั่นไว้แล้วนะคะว่า รัสเซียก็จะส่งอาวุธสำคัญให้ศัตรูของสหรัฐด้วย การเคลื่อนไหวของรัสเซียในย่านนี้ จึงเป็นที่จับตาของทุกฝ่ายที่แน่ๆ ปูตินประกาศชัด ยืนเคียงข้าง Resistance ปาเลสไตน์และเลบานอน แน่นอนแล้วค่ะ ปูตินหนุนอิหร่าน ปฏิเสธคำร้องขอของอิสราเอล รัสเซียหนุนอิหร่านเต็มพิกัดแน่นอนค่ะ หลังทีมนายกรัฐมนตรีรัสเซียมาเยือน และหารือกับผู้นำอิหร่าน พอกลับไปแล้ว อิหร่านก็จัดหนักอิสราเอลทันที แสดงว่ามั่นใจศึกใหญ่ อิหร่านจะไม่โดดเดี่ยว ที่สำคัญ ปูตินน่าจะลงนามยุทธศาสตร์มั่นคงกับเตหะรานแล้ว ไม่รับสายเนทันยาฮูซะด้วย ไม่รู้โทรหาทำไมหนอ วันที่ 2 ตุลาคม 2567 สำนักข่าว อิสราเอล เยริโอด อารานอตเปิดเผยนะคะว่านายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูของอิสราเอลต่อสายหาประธานาธิบดีปูตินแห่งรัสเซีย มีวัตถุประสงค์มีเป้าหมาย เพื่อจะให้ปูตินช่วยเจรจาหรือปรามอิหร่าน ไม่ให้โจมตีอิสราเอล แต่เขาไม่รับสายค่ะ สร้างความผิดหวังให้กับเนทันยาฮูมาก สื่อมองว่าท่าทีของปูตินเย็นชามากขึ้น และเอียงไปทางฝั่งต่อต้านอิสราเอลมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด วันแรกที่อิสราเอลโจมตีเลบานอน สังหารนัสรุลลอฮ์ผู้นำฮิสบุลลอฮ์รัฐมนตรีต่างประเทศลาฟรอฟ เซเกลาฟรอฟนะคะ ออกมาประณามทันทีเลย ขณะที่ยังอยู่ที่นิวยอร์กเนื่องจากประชุมสมัชชาใหญ่สหประชาชาติ และเขาก็เข้าพบนายกรัฐมนตรีเลบานอนที่ไปเข้าร่วมประชุมด้วยที่นิวยอร์กเหมือนกัน ประกาศว่ารัสเซียพร้อมเคียงข้างเลบานอน นอกจากนี้อิสราเอลและสหรัฐยังแท็กทีมการโจมตีซีเรียไม่หยุดหย่อน อ้างว่าโจมตี IS แต่ไฉนถล่มดามัสกัสซึ่งเป็นเมืองหลวงซีเรีย และยังไปถล่มฐานทัพเรือรัสเซียที่ซีเรียอีกด้วย การเคลื่อนไหวรุกรานซีเรียของอิสราเอลละเมิดทรัพย์สินรัสเซียโดยตรง ระบบต่อต้านอากาศยานของรัสเซียก็สอยทำลายขีปนาวุธอิสราเอล 13 ลูกหัวทิ่มมาแล้วนะคะ ตอนที่ส่งไปโจมตีฐานทัพเรือรัสเซียที่ซีเรียหมาดๆนี้เอง ใครจะอยากฟังอยากคุยกับคนที่พูดไม่รู้เรื่อง จะเอาแต่ผลประโยชน์ของตนฝ่ายเดียว รัสเซียจริงๆแล้วมีพันธสัญญากับซีเรียโดยตรงมานับทศวรรษนะคะ ขณะที่สหรัฐหนุนหลังฝ่ายต้านรัฐบาลซีเรีย จะอ้างอะไรก็แล้วแต่ แต่รัสเซียหนุนหลังรัฐบาลอัสซาดแห่งซีเรียมานับทศวรรษแล้ว และยังช่วยเป็นกาวใจให้ตุรกีสามารถคุยกับรัสเซียได้ ไม่ต้องตีกันเรื่องเขิน ปูตินได้แสดงปฏิกิริยาครั้งแรกต่อปฏิบัติการทางทหารภาคพื้นดินของอิสราเอลในเลบานอน โดยรัสเซียเรียกร้องให้อิสราเอลถอนทหารออกจากเลบานอนทันที ท่ามกลางความตึงเครียดที่ทวีความรุนแรงขึ้นจากการโจมตีไม่เลือกหน้าของอิสราเอลต่อพลเรือนเลบานอน ขณะเดียวกันก็ลุยหนักที่กาซาด้วย รัสเซียเตือนว่าการเคลื่อนไหว แบบนี้มันจะนำไปสู่ความรุนแรงที่ทวีเพิ่มขึ้นในตะวันออกกลาง นั่นคือมันไปกระตุ้น แล้วก็ผลักดันให้เกิดสงครามใหญ่นั่นเอง มีรายงานในสื่อโซเชียลมีเดียนะคะสะพัดเลย ว่าขณะที่นายกรัฐมนตรีรัสเซียยกทีมกันไปเยือนอิหร่าน ขณะที่ยังอยู่ในอิหร่านคุยกับเปเซสคิยอนประธานาธิบดีอิหร่านและทีมงาน เครื่องบินของรัฐบาลรัสเซียมาอีกลำหนึ่งค่ะ ลำใหญ่เบอร์เฮิมลงจอดที่กรุงเตหะราน ไม่มีรายงานค่ะว่าขนอะไรมาหรือใครมา ผู้สังเกตการทั้งหลายคาดว่าหน้าตาเครื่องบินลำเนี่ยมันดูทรงเหมือนลำที่เคยขนของใหญ่ให้เบลารุสมาก่อน ทำไมจึงฟันธงได้คะว่ารัสเซียหนุนอิหร่าน นอกจากท่าทีแล้วมันต้องวิเคราะห์เรื่องผลประโยชน์ระหว่างกันด้วย ความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียอิหร่านพัฒนาแน่นแฟ้นมากขึ้นมาก ในสมัยอดีตประธานาธิบดีไรซีนะคะ มีการเซ็น MOU เรื่องยุทธศาสตร์ความมั่นคงระหว่างประเทศ นั่นคือเซ็น MOU ด้านการทหารนะคะ เดินเรื่องกันมาตั้งแต่ต้นปี ผลัดกันมาเยือนเตหะรานมามอสโก มอสโกไปเตหะราน กลาโหมไปกลาโหมมา พาณิชย์ไปพาณิชย์มา เหล่านี้มหาอำนาจทั้งสองประเทศนี้ต่างมีบทบาทในภูมิภาคตะวันออกกลางมาก มีเครดิตเปี่ยมล้นอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ และไม่ยอมให้สหรัฐและตะวันตกมากินรวบหน้าตาเฉย เหมือนที่ทำในแอฟริกาในอดีต วันนี้โลกใต้หรือแอฟริกาตื่นตัวนะคะ ผลักดันสหรัฐตะวันตก ทั้งฝรั่งเศส ทั้งเยอรมัน โดนขับออกหมด และเปิดประตูต้อนรับรัสเซีย จีน โลกใต้มีพลังแข็งแกร่งมากขึ้น แล้วก็รวมพลังกันอยู่ที่บริกส์ อิหร่านก็เป็นหนึ่งในสมาชิกบริกส์ด้วย ทั้งรัสเซียและจีนต่างรับรองจนได้เข้าเป็นสมาชิกถาวร ในทางภูมิรัฐศาสตร์ เป็นพันธมิตรโลกหลายขั้วในทางเศรษฐกิจ เป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ ทั้งเส้นทางขนส่งโลจิสติกใหม่ข้ามทวีป และก็ทางด้านพลังงาน มีท่อลำเลียงแก๊สลำเลียงน้ำมัน เชื่อมต่อยูเรเซียนะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ ปูตินไม่ได้เซ็นแต่กับตุรกี จะเซ็นกับอิหร่านด้วย ทั้งเจอปัญหาถูกหมายหัวจากสหรัฐเหมือนกัน ทั้งอิหร่านรัสเซียสหรัฐปักหมุดคือศัตรู ทั้งผลประโยชน์ระยะยาวก็ยังร่วมกัน สีปึกขนาดนี้ แม้อเมริกาพยายามจะแยกเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จ พยายามล็อบบี้ทีมใหม่ก็ไม่สำเร็จ ปูตินเคยประกาศนะคะ เมื่อสหรัฐส่งอาวุธร้ายให้ศัตรูรัสเซีย รัสเซียก็ขอสงวนสิทธิ์ทำแบบเดียวกันด้วย วันนี้ต่อให้ไม่มีการประกาศเป็นทางการ ผู้สังเกตการทั้งหลายก็ฟันธงค่ะ ทุกค่ายต่างก็รู้ว่าอิหร่านลังเลมานานกว่า2 เดือนแล้ว ไม่ตอบโต้ ไม่เช็คบิลอิสราเอลสักที ทั้งนั้นที่ตบหน้ากลางธารกำนัลถล่มถึงหน้าบ้านตัวเองที่เตหะราน แต่วันนี้ หลังจากทีมใหญ่ของปูตินกลับบ้านไป ก็เปิดศึกชะอิสราเอลผู้อหังการที่จะทำลายกลุ่มประเทศอาหรับ เนทันยาฮูประกาศกลางสหประชาชาติแล้วนะคะ ว่าจะทำลายกลุ่มประเทศอาหรับกลุ่มหนึ่งที่เขาเรียกว่ากลุ่ม Curse แล้วก็จะอวยกลุ่มที่เขาเรียกว่ากลุ่ม Bless อันนี้พูดฝ่ายเดียวนะคะ โดยเฉพาะประเทศอาหรับที่ไม่ยอมสยบอำนาจอิสราเอลและสหรัฐก็ถูกล็อกเป้าจะทำลายล้าง ปฏิบัติการ True Promise 2 ที่เกิดขึ้น เมื่อแน่ใจว่าศึกใหญ่ที่จะเกิดขึ้น อิหร่านจะไม่โดดเดี่ยวค่ะ จับตาการเคลื่อนไหวของสหรัฐและสหราชอาณาจักร นอกจากถล่มทางอากาศต่อเยเมน ซีเรียอิรักแล้ว จะยกพลขึ้นบกแบบไหน เมื่อไหร่ เมื่อสงครามทำลายล้างปาเลสไตน์เลบานอน เป็นสงครามอธรรม ในสายตาของนานาชาติทั่วโลกนะคะ โดยเฉพาะในหมู่โลกอิสลามและอาหรับ คนที่ต้องการสงครามไม่ใช่อิหร่านรัสเซีย แต่เป็นอิสราเอลและสหรัฐ อย่างไรก็ต้องปะทะค่ะ เพราะเนทันยาฮูไม่ก่อศึกไม่ได้ สหรัฐไม่ก่อศึกก็ไม่ได้อีกเหมือนกัน ข้างหน้ามีแต่ลุยเดือดกัน เดินหน้าสู่สงครามใหญ่ในภูมิภาคแน่นอนค่ะ ปูตินส่งวากเนอร์ช่วยฮิสบุลลอฮ์ลุย IOF ร้อนระอุคุโชนไม่เบาเลยนะคะ ที่ชายแดนเลบานอน วันที่ 3 ตุลาคม 2567 ปฏิบัติการตาต่อตาฟันต่อฟันเริ่มขึ้นแล้ว รัสเซียเคลื่อนไหวแบบเกลือจิ้มเกลือ ในภูมิภาคตะวันออกกลางทำแบบไหน เคลื่อนไหวทางทหารโดยไม่ต้องประกาศเป็นทางการในศึกอิสราเอลเลบานอน จับทางการเคลื่อนไหวซึ่งเป็นปรากฏการณ์ทางทหาร เรื่องที่ดูเหมือนเล็กแต่ใหญ่มีอะไร สื่อโซเชียลมีเดียเผยแพร่ภาพการเคลื่อนไหวของหน่วยคอมมานโดรัฐวันของฮิสบุลลอฮ์ที่ IOF หวั่นเกรงหนักหนา และย่ามใจว่าได้สังหารผู้บัญชาการระดับสูงของฮิสบุลลอฮ์ได้ หน่วยนี้ก็คงจะต้องอ่อนแอแน่ กว่าจะสร้างและตั้งหลักใหม่ได้มันน่าจะใช้เวลา แต่ความจริงมันใช่หรือเปล่า เพราะขบวนการต่อต้านระบอบยึดครองและลัทธิล่าอาณานิคมใหม่ของสหรัฐและตะวันตก มันไม่ได้เพิ่งตั้ง มันดำเนินมายาวนานหลายทศวรรษ การศึกที่รุกรบกันในนามกองกำลังติดอาวุธ ไม่ใช่ในระดับประเทศต่อประเทศ มันมีเป็นระยะนะคะ ไม่เคยสงบสุขเลย อำนาจ เงินผลประโยชน์ จากทรัพยากรยังเป็นแก่นกลางของความขัดแย้ง ในหมู่อาหรับด้วยกัน และอาหรับกับอำนาจภายนอก อย่างสหรัฐและตะวันตกไม่เปลี่ยนแปลงเลย อีกเรื่องที่น่าสนใจมากก็คือ มีวิดีโอเผยแพร่ในโซเชียลมีเดียว่าทหารรัสเซียที่น่าจะเป็นหน่วยรบพิเศษของเอกชนรัสเซีย ชื่อดังโผล่อยู่ร่วมกับหน่วยรัฐวันคอมมานโดของฮิสเขาดูจากอะไร ดูสัญลักษณ์ข้างหลัง มันเป็นภาษารัสเซียนะคะ แต่ที่ต้นแขนน่ะติดสัญลักษณ์ฮิสบุลลอฮ์เรื่องนี้สหรัฐชงมาแล้วตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมา บอกว่ารัสเซียส่งวากเนอร์ไปช่วยฮิสบุลลอฮ์แล้วก็เตรียมส่งระบบต่อต้านอากาศยานแพนเซอร์ด้วยคือฮาเลยเดือนมิถุนายนน่ะตอนนั้นรัสเซียออกมาสับเลยว่าอันนี้เผยแพร่ข่าวเท็จ อันนั้นคือฝ่ายกระทรวงการต่างประเทศรัสเซียนะคะ แต่วันนี้ภาพมันชัดเจนในหมู่ผู้สังเกตการสงครามของโลกโซเชียล ฟันธงมาแล้วมาแล้ว เรียกว่าเป็นการเอาคืนแบบแสบสันของปูตินหลังอิสราเอลสหรัฐโจมตีทรัพย์สินรัสเซียในซีเรียรัวๆ น่าจะใช้วิธีเดียวกันกับที่สหรัฐทำคือส่งไปแบบนอกรูปแบบในเครื่องแบบของเจ้าของบ้าน ขณะที่ซีเรียนั้นจัดเต็มเครื่องแบบรัสเซียเพราะอะไรเจ้าของบ้านเขาเชิญค่ะ มีสัญญาผูกมัดชัดเจนนับทศวรรษแล้ว นอกจากจะสอยขีปนาวุธอิสราเอลที่ฐานทัพเรือรัสเซียแล้ว อันนั้นเกิดขึ้นที่ชายฝั่งทะเลของซีเรียนะคะ มันก็เป็นเหตุหนึ่งที่ปูตินไม่รับสายเนทันยาฮู เพราะอะไรจะมาคุยอะไร โจมตีทรัพย์สินเขา อิสราเอลได้โจมตีฐานทัพอากาศฮามายนิมของรัสเซียอีกแล้ว ที่เมืองจับเลที่ซีเรียค่ะ วันนี้แหละ แหล่งข่าวระบุว่าการโจมตีกำหนดเป้าหมายโดยตรงไปที่คลังอาวุธภายในฐานทัพอากาศฮามายนิม ซึ่งเป็นกองทัพรัสเซียนะคะ เป็นเจ้าของฐานทัพอากาศนี้ รวมไปถึงฐานที่มั่นทางฐานอื่นๆ ซึ่งอยู่ในเขตปกครองลาตาเกียของประเทศซีเรีย เขาใช้คำว่าลาตาเกีย Governorate ก็หมายความว่า เขตนี้อยู่ภายใต้การดูแลของรัฐบาลซีเรีย แต่ทรัพย์สินเป็นของกองทัพรัสเซีย การโจมตีครั้งนี้เกิดขึ้น1ชั่วโมงหลังจากเครื่องบินอิหร่านของสายการบินกาชิมฟามาถึงที่นะคะ กองทัพเรืออิสราเอลยิงขีปนาวุธมากกว่า 30 ลูก ตอน ตี 3:55 นาทีถึงตี 4:40 นาทีกลางดึกเมื่อคืนนี้ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงกำลังพยายามดับไฟที่เกิดจากการโจมตีนะคะ หน่วยลาดตระเวนทางอากาศรัสเซียบินวนเวียนอยู่เหนือลาตาเกียป้องกันหลังจากถูกโจมตีครั้งนี้ แต่ว่าเขารายงานว่ารันเวย์และหอบังคับการบินของฐานทัพอากาศฮาไมนิมรัสเซีย ไม่ได้รับความเสียหายจากการโจมตีครั้งนี้เนื่องจากระบบป้องกันภัยทางอากาศปกป้องไว้ได้ก็คือสอยขีปนาวุธครั้งนี้แหละแต่สอยเครื่องบินหรือเปล่าพรุ่งนี้คงรู้ทางด้านสหรัฐประธานาธิบดีไบเดนออกมาวิพากษ์วิจารณ์โวยวายรัสเซียว่าเข้ามาแทรกแซงความขัดแย้งของอิสราเอลกับอิหร่าน เขาเชื่อว่าลำพังอิหร่านไม่น่าจะมีข้อมูลพิกัดชัดเจนในการโจมตีพื้นที่ยุทธศาสตร์ของอิสราเอลได้ และนี่พูดแบบนี้มันเหมือนยอมรับเป็นไกลๆนะคะว่าอิหร่านโจมตีสำเร็จขณะที่ให้สัมภาษณ์อย่างพร้อมเพรียงกันในหมู่ VIP สหรัฐนะคะตั้งแต่ที่ปรึกษา ตั้งแต่โฆษกเพนตากอนโฆษกทำเนียบขาวว่าการโจมตีของอิหร่านล้มเหลวแต่มาต่อว่าต่อขานรัสเซียแบบนี้แปลว่าอิหร่านเขาทำสำเร็จตามที่เขาประกาศจริงหรือเปล่าสหรัฐบอกสหรัฐสกัดได้เกือบหมดยิงมาจากเรือพิฆาตสหรัฐที่เมดิเตอร์เรเนียนแต่ ภาพมันย้อนแย้งในโซเชียลรู้กันหมดแล้วว่าบึ้มลงมาถึงพื้นแล้วก็สื่อของอิสราเอลเริ่มทยอยออกมาแล้วค่ะว่าฐานทัพอิสราเอล3แห่งเสียหายแค่ไหนศูนย์สำนักงานใหญ่ของมอสซาดเสียหายแบบไหน แค่ไม่มีรายงานคนเสียชีวิตเท่านั้นแต่ทรัพย์สินน่ะพัง ที่จริงฮิสบุลลอฮ์เคยแสดงสารคดีนะคะเกี่ยวกับจุดยุทธศาสตร์ทางทหารของอิสราเอลทั้งหมดเพื่อส่งสัญญาณเตือนอิสราเอลว่าฮิสบุลลอฮ์โจมตีได้ทุกจุดนั่นแหละหากศึกขยายวงนั้นก็หมายความว่าอิหร่านก็ต้องมีข้อมูลเหล่านี้ด้วยแน่นอน จะบอกว่าลำพังอิหร่านไม่มีปัญญาจะต้อง ให้รัสเซียช่วยอันนี้มันก็หาเรื่องนั่นแหละแล้วทำไมจะไม่รู้ว่าอิหร่านเขามีข้อมูลขนาดฮิสบุลลอฮ์บอกว่าเป็นแค่กองกำลังติดอาวุธเปิดเผยหมดว่านกคุดฮูดของเขาอะถ่ายไว้หมดแล้วจะโจมตีที่ไหนก็ได้อะไรเหล่านี้การโวยวายของสหรัฐสะท้อนภาพตัวตนของเขานะคะพฤติกรรมแบบเดียวกันถ้าสหรัฐทำไม่ผิดคนอื่นทำเป็นความผิดต้องถูกลงโทษน่าสังเกตดูว่า ช่วงนี้สหรัฐดูดุดันน้อยกว่าเนทันยาฮูนะคะขณะเดียวกันบทบาทของรัสเซียก็เพิ่มขึ้นในตะวันออกกลางท่ามกลางความขัดแย้งที่คุโชนขึ้นอาจส่งผลให้สหรัฐระมัดระวังมากขึ้นหน่อยนึงเพราะสถานการณ์มันไม่เหมือนครั้งระดมกันมารุมอิรักลิเบียในอดีตวันนี้ถ้าผลีผามก็ต้องปะทะกันไม่เฉพาะกับอิหร่านนะคะไม่เฉพาะฮิสบุลลอฮ์หรือ Resistance นะคะมันก็อาจจะต้องเจอกับรัสเซียแน่นอนที่สำคัญศึกยุโรปมันยังไม่สะเด็ดน้ำเลยจับตาค่ะการเคลื่อนไหวของสหรัฐในสองแนวรบใหญ่ยุโรปตะวันออกกลางจะต้องหาวิธีแยกรัสเซียให้ห่างออกจากแนวรบตะวันออกกลางแน่นอนแต่จะทำยังไงก่อนที่สหรัฐอิสราเอลจะเปิดฉากลุยศึกใหญ่เต็มรูปแบบค่ะ